สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพามาดู บรรยากาศของตลาดนัดเรือบินค่อนข้างจะเงียบเหงามากนะคะ นี่เลย เรากำลังจะเดินไปดูร้านของเจ้อ้อมนะคะ ค่ะ ถึงร้านของเจ้อ้อมแล้วนะคะ มาอีกแล้ว คนถ่ายคลิปคนเดิมนะคะ เดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะคะ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมเยียนมาอุดหนุนอีกแล้ว
มาตอนทุเรียนเหลือน้อยนะสิ
ไม่ได้มานานนาน วันนี้โลละร้อยสี่สิบนะคะ หมอนทองระยองฮิ ชอบแบบไหนเธอ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในจะเอาเป็นลูกหรือจะเอาแบบนี้
กรอบนอกนุ่มในเป็นแพ็คอร่อย เป็นลูกจะเหลือแต่เนื้อสุกพอดี
อืม นี่นะคะทำเป็นแพ็คก็มีติดราคาไว้พร้อมเลย วันนี้มีส้มด้วย นี่สามโลร้อย
แต่ดูได้จ้า
ส้มสายน้ำผึ้งค่ะทุกคน
แต่ภูนี้สวยมากเลยอ่ะ อร่อยด้วยนะ
คู่ไหนดีเธอ อันนี้เอากรอบนอกนุ่มใน
อันไหนก็ได้
กรอบมันหวาน
กรอบมันหวาน อันนี้จะยัง
โน เอาแบบกรอบ
อืม อันนี้กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มใน ถ้าเป็นลูกจะเป็นแบบสุกพอดี นะคะ ช่วงนี้จะเป็นแบบนี้ ลูกมีแต่ลูกใหญ่ๆเลย
จ้าอันนี้กำลัง สวยมาก
ลูกใหญ่มาก
อ๋อนี่ค่ะ น้องสาวเอาอันนี้
หวานมันโอเค ภูใหญ่มาก เดี๋ยวมาเทียบกับหน้าคนซื้อ
โอนนะคะ
จ้า
หอมจัง
อ่ะคุณพรีเซนเตอร์ ป๊าด
แอบส้มให้
ใหญ่มาก
อ๋อน่ารักจังเล
ป๊าดดูเจ้อ้อมแถมส้มค่ะทุกคน
ย
ใจดีขนาดไหน รีบมาอุดหนุนกันนะคะ อุ้ยเธอข้างๆมีตลาดด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะเจ้อ้อม
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ลูกค้าสั่งไลน์แมนส่งไลน์แมนสามลูก
สุดยอด อ๋อ อันนี้อันนี้คือของไลน์แมนสั่งหมดเลยเหรอคะ นี่ค่ะ
ลูกค้าไม่สะดวกมาก็โทรสั่งเดี๋ยวเรียกไลน์แมนให้
อ่า ลูกค้าไม่สะดวกนะคะ สั่งไลน์แมนได้เลยค่ะ เจ้อ้อมยินดีส่งนะคะ เนี่ยสามลูกใหญ่ๆ ตรงนี้เป็นของไลน์แมนส่งหมดเลยค่ะทุกคน
ว่าเครื่องแม่เรียกได้ไหมลูก
สะดวกสุดๆค่ะ
เครื่องแม่เรียกได้
มาเด้อผู้ใดสิมาอุดหนุนเล่า เนื้อดีหวานมันอร่อยระยองฮินะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นี่นะคะทุกคนว่างๆก็มาได้เลยตลาดนัดเรือบินนะคะ นี่บรรยากาศของร้านเจ้อ้อม
ขอทานได้ไหมมาเสียบัตรยาย
เปิดตั้งแต่เจ้อ้อมวันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะ
เปิดประมาณบ่ายโมงถึงสองสามทุ่ม
อ๋อถึงสองสามทุ่มเลยนะคะทุกคนวันนี้
เออซื้อทุเรียนแถมส้มด้วย
ใหญ่มาก ใหญ่มาก กำปั้น
น่ารักมากเลย
ใหญ่กว่ากำปั้นอีก ซื้อทุเรียนแถมส้มมีที่ไหนสุดยอด ดูดิ
ขอบคุณนะคะ
แล้วไม่ได้น้อยๆนะคะทุกคนเยอะมากดูสิ
เขากินคนเดียวนะเขาไม่ให้กินด้วย
ยังเยอะเลยอ่ะ
เขาไม่ให้กินด้วยนะ
จ้ะ
กินแล้วหุ่นดีดูจากดูจากลูกค้าแล้วกัน
<laughs> ดูค่ะ <laughs> คนกินทุเรียนหุ่นแบบนี้ค่ะ ดูสีเสื้อเข้ากับทุเรียนมาก
เขาใส่เสื้อมาซื้อทุเรียนโดยเฉพาะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตลาดนี้มีอะไรกิน อ๋อกำลังตั้งร้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เธอ บ่ายสามเหรอ อ๋อกำลังเริ่มตั้งนะคะ ฝั่งนี้จะมีตลาดของกิน กำลังเริ่มนะคะ กำลังเริ่ม
แต่ไม่เอาสีแดงนะคะ
อ๋อลูกชิ้น ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ห้าสิบ
บุฟเฟ่ผลไม้
พี่แกมีสิทธิ์คนละครึ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน มีไหม
แต่ต้องมีทุกร้าน
ไม่รอ นี่นะคะ ตลาดกำลัง
หม้อนี้เราหมักปลาได้ละ
ปลาน่ากิน ปลาน่ากิน หมูเซะ หมูย่าง ขนม นี่ นี่ค่ะ ตลาดนัดเรือบินช่วงนี้นะคะ กำลังเริ่มตั้งค่ะ เรามาเร็วไปหน่อยนะคะ
มีที่ไหนวะซื้อส้ม
เขาเป็นอย่างนี้แหละ เขาใจดี
น่ารักเนาะ
ครั้งที่แล้วฉันมาซื้อทุเรียนก็แถมทุเรียนให้ฉันอีกตั้งเยอะตั้งสองพูนนะ
เดินผ่านไม่ได้เลย
<laughs>
เป็นโรคจิตชนิดนึง
นี่ค่ะ <laughs> เสี่ยงโชคเสี่ยงหวยกันไป นี่นะคะ มีตลาดขายเสื้อผ้าด้วยฝั่งนี้ นะคะ ผู้ใดว่างๆเหงาๆก็มาเด้อ มาหายางซื้อแนวกิน ยำผู้ช่วยว่าซั่น เอามื้อนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ